ไปที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เป็นพิธีเก็บอัฐินะครับของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะครับ
ครับ
ที่ทางครอบครัวได้ทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้วก็ได้มีพิธีเก็บอัฐิไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยคุณแม่นะครับ แล้วก็พี่ต่อยดายศพี่ชายของแตงโม รวมถึงญาติทางฝั่งคุณพ่อโสภณ ก็ได้นำอัฐิของแตงโมนะครับไปประกอบพิธีนมัสการและปิดศิลา เพื่อนำตลับอัฐิบรรจุเก็บไว้ในช่องเก็บอัฐิหมายเลข 9 โซนกลาปังหา ภายในอาคารกตเวทิตา ระเบียงอาลัย ณ คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 ซึ่งอยู่เคียงข้างกับช่องเก็บอัฐิหมายเลข 10 นะครับของคุณพ่อโสภณ คุณพ่อของแตงโมที่เสียชีวิตไปเมื่อ 2 ปีก่อน โดยแผ่นศิลาของแตงโมนะครับ คุณแม่ภนิดาเป็นคนเลือกรูปและออกแบบตัวหนังสือเองทั้งหมด เพราะอยากให้ออกมาสวยที่สุด เป็นแผ่นศิลาพื้นสีขาวและมีตัวอักษรสีชมพู ซึ่งเป็นสีที่ลูกสาวชอบ โดยได้จารึกชื่อนามสกุลรูปภาพของแตงโม รวมไปถึงวันเกิด และวันอยู่กับพระเจ้าก็คือวันที่เสียชีวิต
ครับ
รวมทั้งข้อความว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่ 3 สิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด
โดยอัฐิของคุณแตงโมนะครับถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับอยู่ในช่องเก็บอัฐินะครับส่วนหนึ่งนะฮะตามภาพที่เราเห็นนี้แล้วก็มีส่วนที่คุณแม่ก็จะนำกลับบ้านด้วยนะครับยังมีส่วนที่แบ่งให้คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมด้วยนะครับโดยคุณเบิร์ตได้มาขออัฐิของคุณแตงโมเนี่ยกับคุณแม่นะครับและก่อนงานพิธีเนี่ยนะฮะคุณเบิร์ตก็ยังแอบนำนะฮะใช้คำว่าแอบเนี่ยนะดอกไม้เป็นช่อดอกกุหลาบสีโอโรสนะครับที่เป็นสีของที่คุณแตงโมเขาชื่นชอบเนี่ยนะฮะมาวางไว้ให้ด้วยนะฮะมีเสียงของคุณแม่มาฝากกันด้วยไปฟังเสียงคุณแม่กันครับ
เอากลับบ้านค่ะ แบ่งให้คุณแม่แล้วก็แบ่งให้เบิร์ดด้วย เพราะเบิร์ดขอมา เบิร์ดแอบเอาดอกไม้มาให้เมื่อวานแต่ไม่ยอมให้พวกเราเจอดูสิ แต่เดี๋ยวต้องเอากระดูกไปให้เขาละเพราะเขาขอมาร้องค่ะร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปนิดหน่อยเมื่อกี้ได้ไปจับ ที่กระดูกเขาอะนะฮะในโถอะ แล้วก็บอกว่าขอให้เขาอยู่บนสวรรค์ อย่างมีความสุข เพราะว่าน้องขึ้นไปเนี่ยน้องตอนนี้น้องมีความสุขกว่าทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้แล้วก็ขอให้น้องมีความสุขแล้วก็มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง <laughs>
นะฮะสำหรับเรื่องของคดีความนะครับ ทางคุณแม่ภนิดาบอกว่าจะเดินหน้าดำเนินคดีตามพยานหลักฐาน ที่มีว่าแตงโมเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมนะครับ โดยส่วนตัวคุณแม่เนี่ยเชื่อว่าเดินมาถูกทางแล้วการลุกขึ้นมาสู้คดีของแตงโม ที่มีทนายความและทีมปรึกษาคนใหม่ซึ่งนำโดยสสเต้มงคลกิจนะครับหัวหน้าพรรคไทยศิวิไลที่เป็นทีมที่ดีและมีความเป็นผู้นำสูงและเชื่อว่าการดำเนินคดีหลังจากนี้มาถูกทางแล้วซึ่งครอบครัวของฝ่ายคุณพ่อแตงโมก็เห็นด้วยกับการดำเนินคดีในครั้งนี้นะครับ ส่วนกรณีของบังแจ็คหลังจากได้คุยกับบังแจ็คทางโทรศัพท์และขอให้หยุดเคลื่อนไหวใน Facebook ของแตงโม
ครับ
ตั้งแต่สัปดาห์แล้วนะครับบังแจ็คก็รับปากคุณแม่แล้วบอกว่าไม่เคลื่อนไหวทาง Facebook แล้วส่วนที่มีภาพออกมานั้นเป็นของปลอมทั้งหมดนะฮะ
ส่วนข่าวของแจ็คที่เตรียมส่งโทรศัพท์คืนให้คุณแม่เพราะว่าได้กู้ไฟล์ภาพทั้งหมดได้แล้ว 100% เนี่ยคุณแม่บอกว่าจะมีการส่งมาคืนเนี่ยเร็วๆนี้แต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะส่งมาให้ใครนะครับเพื่อความปลอดภัยของโทรศัพท์เนื่องจากว่าจะต้องนำไปเป็นหลักฐานทางคดีผู้สื่อข่าวก็สอบถามคุณแม่ต่อนะครับว่าทำไมถึงเชื่อบังแจ็คนะเพราะในสังคมเนี่ยมองว่าบังแจ็คคือมิจฉาชีพคุณแม่ก็ถามกลับนักข่าวว่าเคยคุยกับบังแจ็คเหรอทำไมรู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ เคยคุยไหมคุณแม่เคยเห็นประวัติของบังแจ็คมานานแต่เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับแต่ที่แม่พูดคุยกับบังแจ็คคุยกันเรื่องของแตงโมอย่างเดียวแล้วก็ตกลงส่งโทรศัพท์แตงโมไปให้เพื่อจะกู้ข้อมูลต่างๆจนสามารถทำได้แม่คุยกับบังแจ็คไม่ได้มีผลประโยชน์หรือเรื่องอื่นเลยนะครับแม้ว่าบังแจ็คจะเคยเสนอเงินและที่ดิน6ไร่ให้แม่ บังแจ็ค
แม่ก็บอกไม่เอาไม่รู้จะไปทำไม
เสนอทำไมล่ะ โดยส่วนตัวที่แม่ได้คุยกับบังแจ็คแม่คุยแบบเป็นมิตรคุณแม่ว่าอย่างนั้นนะครับและแม่ก็มองว่าบังแจ็คเนี่ยเป็นคนดีมีความตั้งใจจะบอกแม่ถ้าบังแจ็คไม่บอกรายละเอียดเรื่องคดีแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนที่หลายคนกังวลว่าบังแจ็คจะสำรองข้อมูลในมือถือของแตงโมไว้นั้นนะฮะคุณแม่เชื่อว่าไม่มีการสำรองข้อมูลและภาพถ่ายเก็บไว้และยืนยันว่าคิดดีแล้วที่ส่งโทรศัพท์ไปให้กับบังแจ็คได้ตรวจสอบการที่ให้บังแจ็คไปตรวจสอบก็เพื่อข้อมูลทางคดีที่ไปใช้ในศาลซึ่งแม่ไม่ขอบอกว่าหลักฐานเนี่ยเป็นอะไรแต่แม่ขอบอกว่าน้องแตงโมชีวิตบนบกน้องแตงโมเสียชีวิตบนบกไม่ได้เสียชีวิตในน้ำอ๋อแม่ยืนยันแบบนี้แล้วนะ ฟังเสียงคุณแม่กันครับ
ท่านสสเต้นะคะ มั่นใจ 100% ว่าถูกทางละ คือเราได้ ผู้นำทีมที่ดีด้วย ท่านเป็นคนฉลาดนะ อารมณ์ดี มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ไม่พูดมาก ท่านไม่พูดมาก แล้วก็ทำงานเร็วด้วย ท่านเก่ง ยอมรับว่าท่านเก่งด้วย ตั้งแต่บังแจ็ครับปากกับคุณแม่ คุณแม่ขอว่าหยุดโพสต์น้องโมอะไรเนี่ย เขาหยุดไปเป็นอาทิตย์แล้วนะ เขาบอกตั้งแต่คุณแม่ขอวันนั้นเขาหยุดเลย คุณรู้จักบังแจ็คไหมคะ เคยคุยกับเขาไหม
ไม่เคยค่ะ
คือของพวกนี้นะคะ เราจะต้องได้สัมผัสก่อนน่ะ คุณแม่ก็ไม่ชอบนะ ก่อนที่จะได้สัมผัสเขาเนี่ย คุณแม่ก็ชื่อเสียงไม่ดี ได้คุยกันเขาก็บอกคุณแม่มาว่า ข่าวน้องโมเขาเห็นแล้ว ข่าวน้องโมเสียชีวิตเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณแม่ทราบ คุณแม่ก็ถึงได้คุยกับเขา เริ่มคุยกับเขานี่คุยทั้งหมดก็คือเรื่องน้องโมทั้งหมดเลย ไม่ได้มีเรื่องอื่นใดเลยแล้วก็ที่ว่าใครเรียกเงินใครคุณแม่เรียกเงินเขาหรือเขาเรียกเงินคุณแม่อะไรเนี่ยไม่เคยมีสักบาทเดียวนะคะเราไม่ได้ใช้เรื่องเงินเกี่ยวข้องเลยเขาเป็นคนช่วยคนนะ คนที่ลำบากเนี่ยเขาช่วยเลยนะคะช่วยเป็นเงินทองเลยนะเขาก็ถามคุณแม่ว่า คุณแม่ผมจะช่วยเงินนะถ้าคุณแม่ไม่มีสตังค์คุณแม่บอกไม่เอาคุณแม่มีแล้วงั้นคุณแม่เอาที่ดินผมเอาไหมผมมีที่ดินที่ใกล้แอร์พอร์ตดอนเมืองอ่ะ6 ไร่ให้ยกให้คุณแม่เลย <laughs> คุณแม่บอกไม่เอา ก็ไว้ใจนะเพราะเหมือนเขา ทำทุกอย่างให้เราอ่ะเขาค้นข้อมูลในโทรศัพท์น้องโมเนี่ยเสร็จแล้วค้นเสร็จแล้วได้แล้วแต่ทีนี้รอส่งเท่านั้นเอง เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเข้าไปในศาล ถูกไหมคะ
แปลว่าเขาไม่ก๊อปภาพ ส่วนตัวแยกเอาไว้ต่างหาก
อ๋อไม่เขาโอ้โหเขาเมืองนอกเขามีสวยกว่าน้องโมเยอะ ถูกไหมเขาไม่มานั่งดูน้องโมคนเดียวหรอก
การแบล็กเมย์แน่นอน
ไม่ค่ะไม่มีเลยนะคุณแม่มั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
ได้มีการประสานที่จะส่งโทรศัพท์มือถือคืนกลับมาให้คุณแม่หรือยังครับ
แสดง
คุยแล้วค่ะคุยกันแล้วจะส่งค่ะจะส่งเร็วๆนี้ล่ะแต่บอกไม่ได้นะว่าส่งไปให้ใคร
อ๋อไม่ได้ส่งถึงคุณแม่โดยตรง
อ๋อไม่ได้ส่งให้คุณแม่
ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องกลัวอันตรายด้วยกลัวของหายด้วยถ้าหายนี้ก็ยุ่งนะเพราะเราจะต้องนำไปอยู่ในคดีไงคะ
อืม
ถ้าถือ
แต่เท่าที่แม่เห็นนะคะมันทำให้แม่เชื่อไหมคะว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุอะค่ะ
ขอไม่ตอบได้ไหมคะแต่ว่าจะตอบแต่ว่าน้องโมไม่ได้ตายในน้ำแล้วกันไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ เสียชีวิตบนบก
แม่เห็นหลักฐาน
เห็น
นี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นว่าเสียชีวิตบนบก
ถ้าเปรียบเทียบในส่วนของคนให้ข้อมูลสำคัญทางคดีบังแจ็คนี่ถือเป็น number one เลยไหมคะคุณแม่
ใช่ เพราะข้อมูลเนี้ยมันอยู่ในมือถือน้องโมนะน้องโมเนี่ยถ่ายแม้กระทั่งถนนที่เขาเดินเป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นทราย ถ่ายเครื่องเรือ ถ่ายทุกอย่างที่เธอมีโอกาสที่จะกดกล้องถ่ายรูปได้อะรอบตัวเลย เพื่อเป็นหลักฐานเธอน่าจะคิดแล้วว่าเธอไม่รอดแน่เธอก็ถ่ายมันทุกอย่างเลย แล้วมันก็อยู่ในกล้อง
นะฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับเวลา 10 โมงนะครับทางสสเต้เนี่ยก็จะพาคุณแม่ภนิดานะครับไปร่วมกันรับและเปิดวัตถุพยานจากกรรมาธิการสามัญสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภานะครับเพื่อส่งตรวจ DNA ต่อสถาบันนิติเวชนะครับที่อาคารรัฐสภาต่อไปด้วยแต่มันก็ตอนนี้ยังต้องยอมรับนะอามว่า
ครับ
ประเด็นข่าวตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องการมีการวาทะวิวาทกันนะฮะ
อืม
ระหว่างสสเต้กับทนายความอีก4ท่านที่เคยดำเนินคดีให้กับแตงโม
เยอะมาก
เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้สสเต้ก็ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
พูดถึงไปเตือนนะครับว่าทางทนายเดชาทนายตั้ม
อ่า
แล้วก็โอ้อีก2ท่านน่ะนะฮะรวมทั้งหมด4คนบอกให้อยู่เฉยๆ
ฮะ
คือถ้าให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าจะมาพูดพาดพิงก้าวก่ายในเรื่องของ
อ่า
ทางด้านคดีแตงโมเนี่ยที่ทำให้โจทก์เนี่ยต้องแบบ
ใช้คำหยาบคายอะไรอย่างนี้
ตกใจหรือกลัวหวาดหวั่นอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็จะดำเนินการเนี่ยฮะจะดำเนินในทุกๆรูปแบบเลยรวมไปถึงดำเนินการทางด้านรูปแบบการเมืองด้วยซึ่งอันเนี้ยคืออะไรอยากรู้เหมือนกัน
ครับ นะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการทะเลาะวิวาทกันนะ
ฮะ
ในรายการทางไทยรัฐทีวีนี่แหละโอ้โหถึงขั้นขู่กันเลยว่าอะไรนะสสเต้จะไปกระทืบเลยนะ
โอ้ย
ใช้คำนี้เลยนะจะไปกระทืบทนายเดชาเลยนะ
แรงจัง
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทางทนายเดชาก็เตือนคุณแม่เหมือนกันนะก็บอกว่าอยากให้คุณแม่ค่อยๆคิดจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องว่ามีหลักฐานดีๆเพราะว่าถ้าไปแจ้งความแล้วเนี่ยนะฮะ บางทีอาจจะโดนคู่กรณีเนี่ยแจ้งความกลับนะฮะในข้อหาฟ้องเท็จหรือแจ้งความเท็จก็ได้ซึ่งถ้าไปสู่กระบวนการตรงนั้นเนี่ย
ครับ
คนที่โดนคือคุณแม่คนเดียวนะ
อ๋อ
คนอื่นไม่เกี่ยวนะทนายความที่ดูแลให้กับคุณแม่เนี่ยทนายก็ไม่เกี่ยวนะคนที่จะโดนจริงๆคือคุณแม่นะ
ฮะ คุณแม่ไม่รักทนายเดชาแล้วไง คุณแม่ไม่รักแล้วไม่รักเหมือนเดิมแล้วนะจริงๆแล้วหลายคนเตือนคุณแม่นะหนึ่งในคนที่เตือนคุณแม่คือคุณแตงพงศกร
นะฮะ
คุณแตงพงศกรอย่างที่เราทราบว่าเคยเป็นอีกหนึ่งคนรักของคุณแตงโมแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะก็โพสต์เตือนคุณแม่เหมือนกันบอกว่าคุณแม่ควรตั้งสติแล้วหันมาปรึกษาคนใกล้ตัวก่อนเช่นคนในครอบครัวตัวเองญาติฝั่งคุณพ่อน้องโมและเพื่อนๆน้องโมที่สำคัญที่สุดคุณแม่ต้องฟังคนใกล้ตัวให้มากขึ้นและขอความช่วยเหลือจากคนนอกเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแฮชแท็กด่ากันไปก็เท่านั้นช่วยกันคิดดีกว่าพร้อมเขียนแคปชั่นด้วยว่าคนรอบตัวแม่แตงโมตอนนี้มีแต่คนนอกมีแต่พวกเล่นใหญ่พูดมากสาระน้อยทั้งทนายทั้งสสหนีเสือปะจระเข้จริงๆก่อนจะหาทนายหรือหาทีมงานมาช่วยเรื่องน้องโมแม่ถามความเห็นคนในครอบครัวโมกับเพื่อนๆโมบ้างสิคนที่เคยสนิทน้องโมที่หวังดีกับน้องโมนี้มีเยอะแยะแม่ไม่ฟังแม่ไม่เคยถามแต่แม่ไปฟังคนที่โมไม่รู้จักพวกนั้นทำไมนะซึ่งก็มีคุณเบิร์ตนะฮะแฟนหนุ่มของคุณแตงโมเนี่ยเข้าไปกดไลค์ถูกใจนะครับกับโพสต์ดังกล่าวด้วยคุณหนิงปณิตาเองก็เข้าไปคอมเมนต์อีโมจิปรบมือรัวๆด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องบอกว่าจากเรื่องราวตอนนี้นะครับไม่ว่าจะฌาปนกิจร่างของแตงโมไปแล้วแต่ดูท่าทางจะบานปลาย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องคดีความของแตงโมแต่อย่างใด น่าจะเป็นคดีความระหว่างคนรอบข้างคุณแม่ที่เข้ามา ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของน้องแตงโม
อย่างไรก็ตามผมรู้สึกว่าผมฟังเพลงใต้ร่มมะลุลีไม่ได้เพราะอีกต่อไปแล้ว
ทำไม
<laughs> ไม่รู้ดิความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนยังไง
<laughs> มันเปลี่ยนไปกับเพลงเพลงนี้แล้ว
แล้ววันนั้นที่แม่ออกมาให้สัมภาษณ์ทำไมคุณแม่ร้องเพลงนักข่าวไปคุณแม่ร้องทำไม
ฮะ มันเครียดไง
อยู่ๆไปให้คุณแม่ร้องเพื่อแล้วคุณแม่ก็โดนด่าอีก
<laughs>
ถ้าไม่ให้คุณแม่ร้องคุณแม่ก็ไม่โดนด่าอีกฉันเห็นฉันปุ๊บคือคนอาจจะไปด่าแม่ร้องเพลงนี่แต่เรารู้สึกอ้าวแล้วนักข่าวไปบอกให้แม่ร้องทำไม
อ่า อ่า
จะเล่นกระแสเล่นประเด็นแล้วพอร้องไปเขาโดน
แม่ด่านักข่าวกลับก็ได้นะว่าจะให้แม่ร้องทำไมมันใช่เรื่องไหมเนี่ย
นั่นแหละก็น่าเห็นใจคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วยหลายๆอย่างนะฮะประกอบกันก็ ดูแลกันด้วย
อ่ะ นะฮะเอ็นดูที่สุดก็คือแตงโมภัทรธิดานะฮะ แต่ว่าก็สบายใจกับเขานะอย่างน้อยๆคือเขาก็ไม่ได้มาเห็นเรื่องที่มันแบบวุ่นวายอะไรแบบเนี้ย
นะ เธอเชื่อว่าแตงโมไม่รับรู้เหรอ เธอเชื่อว่าแตงโมไม่รับรู้เหรอ
ไม่รู้แหละคนจากไปแล้วก็อยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วล่ะนะเราเชื่อแบบนั้นนะ
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วย